พระราชนกชนนีของพระราชกุมาร ผู้ทรงเป็นโพธิสัตว์นั้น ทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ ถูกความร้อนเบียดเบียน ได้รับทุกขเวทนายิ่งนัก ก็เป็นเหมือนพระหฤทัยจะแตกสลาย จึงแหวกฝูงชนเข้าไปอุ้มพระโพธิสัตว์ออกมา จากความร้อนของเปลวเพลิงนั้น แล้วตรัสวิงวอนพระโพธิสัตว์ว่า เตมิยกุมารลูกรัก พ่อและแม่รู้ว่าเจ้าน่ะ ไม่ใช่เป็นคนง่อยเปลี้ย ไม่ใช่คนใบ้ และไม่ได้เป็นคนหูหนวก เพราะคนที่พิการนั้นน่ะ มิได้มีมือเท้าปาก และช่องหูอย่างนี้ ขอเจ้าจงลุกขึ้นเถิด อย่าได้นิ่งเฉยอยู่เลยลูก พ่อกับแม่น่ะ แทบจะขาดใจตาย เพราะความอับอายประชาราษฎร์ยิ่งนัก เจ้าอย่าให้พ่อกับแม่ ต้องอัปยศอดสูต่อพระราชาทั่วชมพูทวีป ให้มากไปกว่านี้เลยนะลูก แม้พระชนกชนนี จะทรงวิงวอนสักเพียงใด แต่พระโพธิสัตว์ ก็ยังบรรทมนิ่งเฉย ไม่ได้แสดงอาการอะไรให้ผิดแปลกไปจากเดิม เหมือนมิได้ทรงสดับพระวาจานั้น เหล่าอำมาตย์ได้เฝ้าเพียรทดลองพระโพธิสัตว์ทุกวิถีทาง แม้เวลาจะผ่านไปปีแล้วปีเล่า ถึง15 ปี แต่ก็มิได้บังเกิดผลใดๆเลย เหล่าอำมาตย์จึงได้ปรึกษากัน เพื่อที่จะช่วยแก้ไขพระโพธิสัตว์ ให้กลับมาเป็นปกติให้ได้ ในที่สุด อำมาตย์ผู้ชาญฉลาดคนหนึ่ง ก็แสดงความเห็นขึ้นท่ามกลางที่ประชุมว่า บัดนี้พระราชกุมารของเรา ทรงเจริญวัย มีพระชนมายุได้16 ชันษาแล้ว ธรรมดาว่าชายแรกหนุ่ม เป็นดุจบุปผาแรกแย้ม มีหรือ ที่จะไม่กำหนัดยินดีในกาม เพราะขึ้นชื่อว่ากามคุณแล้ว ย่อมเป็นที่ปรารถนาของบุคคลทั้งหลาย และหากจะกล่าวถึงยอดแห่งกามคุณสำหรับบุรุษแล้ว ไม่มีสิ่งใดจะยิ่งไปกว่าสตรีเลย อิสตรี เป็นที่ประชุมแห่งรูปเสียง กลิ่น รส สัมผัส อันน่าชอบใจ อิสตรีนี่แหละคือยอดแห่งกาม ไม่มีสิ่งอื่นจะยิ่งไปกว่า ครั้นแล้วจึงกล่าวต่อไปว่า แม้พระราชกุมารของเราก็เช่นกัน พระองค์ก็ทรงเป็นบุรุษผู้สมบูรณ์ด้วยอวัยวะน้อยใหญ่ ไม่บกพร่องพิการ เมื่อเปลี่ยนวัยเติบใหญ่เป็นหนุ่มแล้ว ไฉนเลยจะไม่ยินดีด้วยสตรีสาวสวย เราทั้งหลาย จะทดลองพระราชกุมาร ด้วยเหล่านางสนมนักฟ้อน เชื่อแน่ว่า พระองค์จะต้องแสดงอาการสักอย่างหนึ่งเป็นแน่ เหล่าอมาตย์ที่เหลือ ครั้นได้ฟังถ้อยคำของอมาตย์ผู้ชาญฉลาดแล้ว ต่างก็เห็นดีเห็นงามด้วย จึงมีมติร่วมกัน ที่จะนำความนี้ขึ้นกราบบังคมทูลพระเจ้ากาสิกราช ผู้ซึ่งบัดนี้กำลังอยู่ในสภาพสิ้นหวัง ด้วยทรงท้อพระหฤทัย ที่ไม่อาจจะทำให้พระโพธิสัตว์ กลับเป็นปกติดังเดิมได้ พระราชาได้ฟังคำกราบทูลของอำมาตย์เหล่านั้น ก็ทรงดีพระหฤทัยยิ่งนัก จึงทรงรับสั่งให้เรียกหญิงนักฟ้อน ผู้มีรูปทรงงดงามดังเทพอัปสรมา แล้วตรัสว่า หากหญิงคนใด สามารถทำให้พระราชกุมาร ล่าเริงเบิกบานพระหฤทัย และสามารถจะผูกพันพระราชกุมารไว้ ด้วยอำนาจแห่งตัณหาได้ เราจะให้หญิงผู้นั้น ได้ครองความเป็นใหญ่ โดยจะอภิเษกให้เป็นอัครมเหสีของพระราชกุมารในทันที หญิงนักฟ้อนเหล่านั้น ครั้นได้ฟังพระดำรัสของพระราชาแล้ว ก็ล้วนมีความยินดีปรีดา เพราะทุกคนก็ปรารถนาความเป็นอัครมเหสีด้วยกันทั้งสิ้น จึงต่างรับอาสาด้วยความหวังอันบรรเจิด ส่วนพวกนางนม ต่างช่วยกันสงสนานพระโพธิสัตว์ด้วยน้ำหอม และตกแต่งพระโพธิสัตว์ให้งดงามราวเทพบุตรในแดนสวรรค์ ให้บรรทมบนพระแท่นภายในห้องบรรทม ซึ่งประดับประดาอย่างงดงาม ดังทิพยวิมาน ภายในตลบอบอวลด้วยกลิ่นหอม แห่งสุคันธชาติ อันชวนให้สำราญพระหฤทัย จากนั้น จึงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเหล่าหญิงนักฟ้อนผู้เลอโฉม ที่จะเฝ้าถวายการปรนนิบัติ นวดเฟ้นพระโพธิสัตว์ และประเล้าประโลม ให้ทรงอภิรมย์ด้วยการฟ้อนรำขับร้อง ซึ่งแต่ละนาง ล้วนแสดงอากัปกิริยาที่น่าเย้ายวนพระหฤทัยยิ่งนัก สตรีสาวสวยผู้ฉลาดในจริตมารยา เมื่อได้ประเล้าประโลมบุรุษใดแล้ว ก็ยากที่บุรุษนั้น จะไม่ยินดีเพลิดเพลิน ตกอยู่ในอำนาจแห่งกิเลสตัณหา ส่วนพระราชกุมาร แม้พระองค์จะเป็นพระโพธิสัตว์ แต่ยังไม่ได้หมดกิเลส เมื่อถูกเล้าโลมเข้าอย่างนี้แล้ว จะทรงทำอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป